สิ่งก่อสร้างทั้งหลายในกรุงศรีอยุธยาที่มีส่วนประกอบของอิฐเนี่ยเขามักจะใช้ปูนหมักในการก่อสร้างทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมปูนที่ว่านี้เป็นปูนขาวเอามาหมักไว้นานจนตกตะกอนแล้วก็ผสมกับหนังสัตว์ผสมกับยางไม้ผสมกับน้ำตาลเพื่อความเหนียวนะครับปูนแบบนี้เมื่อแห้งแล้วจะมีความพรุนสูงมากระบายอากาศได้ดีไม่อมความชื้นและก็ยังยืดหยุ่นได้ตามสภาพอากาศด้วย นิโคลาแชเวสเป็นบาทหลวงเยสุอิตท,ที่เข้ามาอายุธยานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับเขียนบันทึกเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจนผมคัดลอกมาให้ดูดังนี้ครับอิฐของประเทศสยามนับว่าเยี่ยมกว่าที่ใดๆในโลกแข็งกว่าอิฐของเราและผสมปูนซึ่งใช้ในการก่อสร้างนั้นดีกว่าที่เราใช้กันในประเทศฝรั่งเศสเสียอีกเพราะปูนขาวที่เขาใช้นั้นใช้แช่ลงในน้ําชนิดหนึ่งสีแดงแแล้วตั้งไฟ เี่ยวไปกับหนังควายและเปลือกไม้แถมใส่น้ำตาลเสียด้วยเพื่อให้เหนียวหนักขึ้นอีกช่างปูนใช้เกรียงไม้และไม่มีเครื่องมืออย่างอื่นอีกนอกจากค้อนเล่มเดียวสำหรับใช้กระทุ n อิฐและใช้เครื่องมือค,คล้ายมีดขอปาดส่วนที่ทะลักออกมาให้เรียบโดยที่แดดกล้าและปูนจะแข็งตัวเร็วเขาจึงมีหม้อน้ำคอยพรมอยู่เสมออันหนึ่งการกะและคำนวณก่อนลงมือสร้างตึกสักหลังนั้น เขาทราบทันทีว่าจะต้องใช้อิฐสักเท่าไหร่ซึ่งน้อยครั้งที่จะพลาดนั่นคือความรู้ที่ได้จากบันทึกของนิโคล่าแชเวสบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาในอยุทธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ